มื่องายแล้วเจ้า ช่วงแรกเช้าประชาฝากเอิ้นเป๋นเรื่องของข้อมูลข่าวสารตี้อันเครือข่ายของเฮานะเจ้า ได้ส่งมาหื้อเฮาได้จ้วยกั๋นประชาสัมพันธ์ บอกกล่าว แล้วก็เชิญชวนป้อแม่ปี้น้องไปร่วมกิจกรรมหรือไปร่วมรับชมกั๋นเจ้า วันไหนนะ วันศุกร์ตี้ผ่านมาเป๋นจาใดเจ้า ไปฮ่วมในกิจกรรมจดทะเบียนสมรสก็ <laughs> กิจกรรมจดทะเบียนสมรสอี้เนาะ เรนโบว์ไรซ์นะ ตี้อันบ้านสางนะเจ้า ตี้สันป่าม่วงหั้นนะเนาะ ก็เป๋นกิจกรรมนึ่งตี้อยากจะเชิญชวน เพราะเห็นมีคนถ่ายภาพออกมาแล้วสวยๆ เจ้า ภาพมุมสูงนี่นะเนาะ ถ้าใผยังบ่เกยหันก็ลองไปเซาะผ่อเรนโบว์ไรซ์ของจังหวัดพะเยานะ แล้วก็ไปดูด้วยต๋าตั๋วเก่าได้นะเจ้า ภาพตี้เฮาหันในอันหยังก็ด้วยต๋าตั๋วเองกับภาพมุมสูงมันอาจจะต่างกั๋นเนาะ อย่างนกอย่างหยังมันบิน มันก็เห็นในภาพมุมกว้าง แต่ว่าเฮาเป๋นคนเดินดินเนาะ อาจจะเห็นภาพแหมรูปแบบนึ่ง แต่รับรองว่ามีความสวยงามนะเจ้า คราวก่อนนี่เปิ้นบอกว่าเอาข้าวนาปี๋มาทำเนาะ กะเก็บเกี่ยวเรียบร้อย ต๋อนนี้กะข้าวนาปรังพ่องนะเจ้านะ ถ้าใค่ไปดู เดี๋ยวมันจะแก่จะหยังไปเหีย มันจะบ่งามเนาะ ดังนั้นกะเชิญชวนต้านไว้ก่อนนะเนาะ เชิญชวนต้านไว้ก่อน มีเวลาก็ไปกั๋นตี้สันป่าม่วง ตางเข้าวัดอนาลโยนั่นเองเจ้า ต๋อนนี้สาวจี๋ทั้งออกอากาศ แล้วก็ออกอากาศตางวิทยุ แล้วก็ไลฟ์ผ่านยูทูบช่อง phukam เจ้า PHUKAM จะใดกะมากดติดต๋าม ต้านตี้กดติดต๋ามแล้วก็บ่ดีกดซ้ำนะ <laughs> ตี้มันก๋ายเป๋นว่าเลิกติดต๋ามไปเหมาะนะ มาดูเรื่องของ ก่อนจะไปข่าวอื่นๆ เนาะ วันนี้ 17 กุมภาเนาะ นายกลงพื้นที่ตี้จังหวัดสงขลาเจ้า ตั้งแต่ตะวามาละ 16 ถึง 18 กุมภาพันธ์นะ โดยเฉพาะวันนี้เจ้า เวลาบ่ายโมงจะไปติดต๋ามก๋านบริหารจัดก๋านน้ำตี้บริเวณทะเลน้อยนะเจ้า ตี้อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง นี่ ตาทอนตี้ชอบขอเพลงทะเลน้อยนะ <laughs> นายกจะไปแอ่วหั้นนะเจ้าเนาะ บ่ายโมงจะไลฟ์สดผ่านอัน NBT Connect รวมถึงเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศ รวมถึง สวท.พะเยาตวยนะ แล้วก็บ่าย 3 ป๋ายหน้อยนึ่ง จะไปหารือประเด็นก๋านผลิตอาหารทะเลตี้บริษัทไทยยูเนียนซีฟู้ดสงขลาเจ้า อันนี้ก็ไลฟ์สดเหมือนกั๋นนะ บ่าย 3 เนาะ จากบ่ายโมงอยู่ตี้ทะเลน้อยเนาะ บ่าย 3 จะอยู่ตี้อันบริษัทไทยยูเนียนซีฟู้ดสงขลา หารือประเด็นก๋านผลิตอาหารทะเล และแหมรอบนึ่งของวันนี้นะ วันตี้ 17 กุมภาพันธ์นะเจ้า เวลา 4 โมง 40 นาที ก็ประมาณสัก 4 โมงป๋ายก่อน 5 โมงเนาะ 4 โมงป๋าย ไปตี้ชุมชนเมืองเก่าสงขลานะเจ้า ย่านเมืองเก่าสงขลา จังหวัดสงขลาเจ้าเนาะ แล้ววันพูกก็จะมีก๋านประชุม ครม. สัญจรนอกสถานที่นะเนาะ วันอังคาร ทุกวันอังคารนี่นะเจ้า ดังนั้นเนี่ยก็ติดต๋ามสื่อของกรมประชาสัมพันธ์ก็แล้วกั๋นเจ้า นอกจากเฮาติดต๋ามภารกิจของคณะรัฐมนตรีตี้ลงพื้นที่จังหวัดสงขลา พัทลุงต่างๆ แล้วเนี่ย เฮาก็ต้องมาติดต๋ามเรื่องของสถานการณ์ไฟป่าฝุ่นควัน PM 2.5 จากศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าระวังควบคุมไฟป่าและหมอกควันนะเจ้า รายงานจุดฮอตสปอตจากดาวเทียมเนาะ ดาวเทียมตะเจ๊าเวลาประมาณตี 2 เจ้า พบว่ามีจุดฮอตสปอตหรือมีก๋านเผากั๋นเนี่ย ป่าอนุรักษ์ 484 จุด ดะ ป่าอนุรักษ์นะท่านผู้ฟังเจ้า ป่าสงวนแห่งชาติ 430 จุด นี่ นอกพื้นที่ป่า 82 จุด รวมทั้งหมด 996 จุดเจ้า ดังนี้ ดังนี้ก่อน มีพะเยาก็มาลุ้น หนึ่ง หนักๆ ก็คือลำปาง 222 จุดเจ้า จังหวัดลำปางนะ เนาะ ไปเผากั๋นแต๊กั๋นว่าบนป่าบนดอย อันดับสองคือเมืองตากเจ้า 174 จุด อันดับสองนะ อันดับสาม อุตรดิตถ์เจ้า 102 จุด อันดับต่อไปเจ้า อันดับสี่ อันดับสี่ เมืองแป้เจ้า 84 จุด แป้นะ อันดับห้า อุทัยธานี 69 จุด บ่ได้เถิงพะเยานี่ อันดับหก พะเยาเจ้า 65 จุด บ่ใจ้น้อยๆ นะ อันดับหกของประเทศนะ ตี้มีก๋านเผากั๋นนะเจ้า อันดับเจ็ด ก๋ำแพงเพชร 57 จุด อันดับแปด ลำปูน 49 จุด เจียงใหม่ 47 จุด เพชรบูรณ์ 38 จุด น่าน 34 จุด ดะ นครสวรรค์ 23 จุด พิษณุโลก 15 จุด สุโขทัย 9 เจียงฮาย 7 แม่ฮ่องสอน 1 พิจิตรไม่มีนะ 77 จังหวัดภาคเหนือนะ พิจิตรบ่เจอเจ้า เออ เนาะ เนี่ยเจ้า มันเผากั๋นแต๊กั๋นว่า เผาหัดต๋าย <laughs> เผาหัดต๋าย แต่ก็มีคนเปิ้นหื้อข้อมูลว่า บางคนก็ขึ้นไปเผาแต๊เนาะ อาจจะมีอาชีพเกี่ยวข้องกับป่านะเจ้า ความสะดวกมักง่าย แหมอาชีพนึ่งกะ มันบ่เชิงว่าเกี่ยวข้องกับป่านะ แต่เป๋นอาชีพตี้ลักลอบขนสินค้าผิดกฎหมายผ่านพื้นที่ป่า แล้วมันเบี่ยงเบนความสนใจ๋ของเจ้าหน้าที่ อันนี้เจ้าหน้าที่เปิ้นบอกนะเจ้า มันเบี่ยงเบนความสนใจ๋ของเจ้าหน้าที่ มันเผาตัดแจ้งนี่ เพื่อหื้อเจ้าหน้าที่จ้วยกั๋นระดมทีมมาดับไฟ แล้วมันก็ไปแหมจุดนึ่ง จะได้มีคนสกัดมันอี้แน่ เออ มันก็มีความเป๋นไปได้เนาะ ป้อแม่ปี้น้องจ้วยกั๋นเป๋นหูเป๋นต๋านะ เนาะ คนตี้ทำผิดกฎหมายนะเจ้า ถ้าเฮายังละเลยยังเพิกเฉยนี่นะ บ่มีอะเจ้า พื้นที่ป่าหื้อเฮาได้กิ๋นได้อยู่เนาะ ความสมดุลตางธรรมชาติมันก็บ่มีเนาะ มาอัปเดตเรื่องฝนดีกว่า เรื่องฝน เรื่องอะหยังต่างๆ จากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปวิเคราะห์ต๋ามแบบจำลองนะเจ้า ช่วงนี้ก็ตั้งแต่กลางเดือนนี้เป็นต้นไป อากาศจะเริ่มมีความแปรปรวนนักขึ้น เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาล ลมก็จะเริ่มเปลี่ยนทิศทางแล้วนะ เจ๊านี่อากาศหนาวเย็นเนาะ บ่วันนี่อากาศฮ้อน คือเรียกได้ว่าวันนึ่งมีสองฤดู ตั้งแต่บ่าแลงไปจ๋นเถิงบ่าเจ๊า ฤดูหนาวเจ้า <laughs> 9 โมง 10 โมงมาเป๋นฤดูฮ้อนละ หรือบางวันช่วงนี้อาจจะเป๋นฤดูฝน ฝนอาจจะตกก็ได้นะ จะว่าบางวันเริ่มมีฝน ฝนฟ้าคะนองนี่นะ ต้องติดต๋ามเฝ้าระวังอันตรายจากฝนฟ้า พายุฝนฟ้าคะนอง เตรียมฮับมือช่วงวันนี้เถิง 24 กุมภาพันธ์ คาดว่ามวลอากาศเย็นก๋ำลังปานกลางจากจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมด้านตะวันออกของภาคอีสานกับทะเลจีนใต้ ทำหื้อมีลมทิศใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยต๋อนบน ขณะตี้บ้านเฮามีอากาศฮ้อนในต๋อนกลางวัน ภาคอีสานต๋อนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพฯ ปริมณฑล จะมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแฮง รวมไปถึงฟ้าผ่าอาจจะเกิดขึ้นได้ในบางจุดบางพื้นที่ เริ่มจากภาคอีสานต๋อนล่าง ภาคตะวันออกก่อน ส่วนภาคอื่นๆ รวมถึงภาคเหนือนี่นะเจ้าเนาะ ยกเว้นภาคใต้ จะได้ฮับผลกระทบในระยะถัดไปเจ้า นะ ก็เป๋นก๋านพยากรณ์อากาศนะเจ้า ตี้เอามารายงานหื้อได้ฟังกั๋น อู้เถิงอากาศ อู้เถิงน้ำ วันนี้สถานการณ์น้ำ น้ำน้อยลงติ๊กๆ แล้วนะ อ่างเก็บน้ำแม่ต๋ำเจ้า อ่างเก็บน้ำแม่ต๋ำ ต๋อนนี้มีน้ำอยู่ตี้ 74.30% เก็บได้ตี้ 30 ล้าน จากความจุ 41 ล้าน ระบายออกมาอยู่ตี้ 0.086 ล้านลูกบาศก์เมตรเจ้า ยังมีก๋านระบายออกอยู่เนาะ อ่างแม่ปืม แม่ปืมมีน้ำอยู่ตี้ 62.73% นะ หรือ 31 ล้านกว่า จากความจุ 50 ล้าน มีก๋านระบายออกมาเช่นกั๋นตี้ 0.294 ล้านลูกบาศก์เมตร ระบายออกมานักกว่าอ่างแม่ต๋ำก่อนนะเจ้า ส่วนอ่างแม่ใจมีน้ำเกือบเต็ม 100% 3 ล้าน บ่มีก๋านระบายออกแต่อย่างใด รวมถึงอ่างเก็บน้ำน้ำจุนก็เหมือนกั๋น มีน้ำอยู่เต็มตี้เกือบ 100% 9 ล้านป๋ายเจ้า กว้านพะเยา โอ้ ระบายนักเหลือเปิ้นเน่อ ต๋อนนี้น้ำกว้านพะเยามีแค่ประมาณ 56% นะ น้อยลงติ๊กๆ แล้วนะ 56.70% นะเจ้า มีน้ำอยู่ตี้ 31 ล้านป๋าย จากความสามารถเต็มตี้ตี้เฮาเก็บได้ 55 ล้าน ก็มีแค่ประมาณ 56% น่ะ ระบายออกมาอยู่ตี้ 1,130,000 กว่าลูกบาศก์เมตร มีก๋านระบายออกมานะ หนองเล็งทรายเนาะ หนองเล็งทรายบ่มีก๋านระบาย แต่มีน้ำอยู่ตี้ 62.72% มี 13 ล้านป๋าย จากความจุตี้เก็บได้ 22 ล้านเจ้า นะ จ้วยกั๋นประหยัดน้ำนะ ต้านผู้ฟังเจ้า ขอบคุณต้านตี้เข้ามาติดต๋ามนะเจ้า ต้านอะหยังเนี่ย มันไก๋เนาะ ขอผ่อนี่กำ เลสลี่จางนะเจ้า ขอบคุณค่ะ น่าจะเป๋นคนจีน คนหยังก็ คุณใช้ภาษาไทยที่สวยงาม ฉันสนับสนุนคุณแล้วนะ ขอบคุณค่ะ thank you thank you เซี่ยเซี่ย <laughs> เซี่ยเซี่ย ภาษาจีนเนาะ เซี่ยเซี่ย ขอบคุณเจ้า แล้วพอเปิ้นตั๊กมาเป๋นภาษาจีน อู้ไปต่อบ่ได้ละ <laughs> มาเพ่ มาเรื่องของใผตี้อยากจะไปเฮียนต่อ เปิ้นฮ้องโครงก๋านเพชรในตมเจ้า โอ้ จริงๆ สาวจีอยากจะหื้อลูกหื้อหลานได้เฮียน แต่เปิ้นฮับบางสาขาเต้าอั้นเนาะ แล้วก็บางคณะ บางมหาวิทยาลัยเต้าอั้นนะเจ้า เรียนจบบรรจุทันทีโควตาครูนะ คณะศึกษาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเจ้า โครงก๋านเพชรในตมฮับสมัครจ๋นเถิง 28 กุมภานะเจ้า สอบสัมภาษณ์ 26 เมษา ก๋านสมัครฟรีนะ ก็จะได้แล้วก็เข้าไปดูได้ตี้เปิ้นฮ้องว่าโครงการเพชรในตมเนาะ คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ แต่เปิ้นมีเงื่อนไขว่าผู้สมัครต้องเป๋นผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ มีรายได้ต่อครัวเรือนบ่เกิน 360,000 บาทต่อปี๋เต้าอั้นนะเจ้า แล้วก็ฮับเฉพาะ ม.6 ตี้จบก๋านศึกษาปี๋ 67 บ่ฮับคนตี้สอบเทียบนี่นะ ใผจะเป๋นนางฟ้า นางพยาบาลทัพฟ้า บ่ใจ้นางฟ้านะเจ้า เตรียมเปิดฮับทุนเต็ม 100% วันนี้วันแรกตี้ฮับสมัครนะ คณะพยาบาลเวชศาสตร์ก๋านบินหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะเจ้า ฮับทุนกองทัพอากาศ 64 ทุน เป๋นแม่ญิง 56 เป๋นป้อจาย 8 ก้าวสู่เส้นทางพยาบาลทัพฟ้า ฮับสมัครวันนี้วันแรกเจ้า จบ ม.6 แผนก๋านเฮียนวิทย์คณิต อายุบ่เกิน 22 ปี๋ สัญชาติไทยนะ เข้าไปดูรายละเอียดได้ตี้กองทัพอากาศเนาะ เรื่องของก๋านเฮียนพยาบาล แล้วก็ช่วงนี้ใผไปเจียงฮายนะเจ้า เปิ้นมีก๋านสร้างทางเบี่ยง แป๋งทางลอด และปรับปรุงถนนศูนย์แยกราชการบนถนนสาย ชร 1023 อำเภอเมืองเจียงฮายเจ้าเนาะ ระมัดระวังตวย เอาละเจ้า เวลาเฮาจะบ่ปอในช่วงแรกนี่นะเนาะ เฮาจะล้ำไปเหียละ เฮาเข้าสู่ช่วงตี้สองของรายก๋านข่าวเมืองงายเจ้า
ข่าวเมืองงาย ขวายๆ 8 โมงเจ๊า สวท.พะเยา 95.25 เมกะเฮิรตซ์ ช่วงดีเจฝากข่าว
มาตี้ข่าวของอันจังหวัดพะเยาพ่อง ชมรมกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุจังหวัดพะเยาจัดกิจกรรมรัน 2025 สามวัยใจรักสุขภาพครั้งตี้ 1 เมื่อตะวานี้เจ้า ท่านรองบำรุง สังขาว รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ปล่อยตั๋วนักกีฬาพร้อมวิ่งกิจกรรมรันสามวัยใจฮักสุขภาพตี้สนามกีฬาจังหวัดพะเยา ตางชมรมกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุจังหวัดพะเยาจัดขึ้นนะ เพื่อส่งเสริมหื้อคนกลุ่มวัยเด็ก วัยทำงาน แล้วก็กลุ่มวัยผู้สูงอายุออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุใจ๊เวลาอยู่ร่วมกับคนในครอบครัวและสังคมอย่างมีความสุขนะ อุ้ย มีคนวิ่ง 400-500 คนเนี่ย ท่านรองบอกว่ากิจกรรมนี้เป๋นกิจกรรมตี้ดีนะ กระตุ้นหื้อคนเนี่ยมาใส่ใจ๋สุขภาพนะเจ้า สามวัยอะ มีหยังปอเริ่ม วัยเด็ก วัยทำงาน และผู้สูงอายุจะได้จ้วยกั๋นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และตะวาเช่นกั๋นนะเจ้า ตี้แม่ใสเนาะ แม่ใสก็มีกิจกรรมกีฬาเหมือนกั๋นนะ บ่ได้ไป <laughs> แต่คือช่วงสัปดาห์นี้สาวจี๋มีแต่ยุงกับยุง <laughs> ต้องว่าสัปดาห์นี้ตั้งแต่ต้นปี๋มา <laughs> แต่นะท่านผู้ฟังเจ้า เข้าบ้านค่ำมืดนะ ออกจากบ้านก็ 6 โมงป๋าย 7 โมงเนี่ย เสาร์อาทิตย์บางเตื้อนี่เผี้ยวบ้านวันค่ำอะ เผี้ยวแต๊ๆ นะ มีหน้าตี้เผี้ยวบ้านแต๊ๆ นะ เป๋นอะหยัง มันเป๋นโรคจิตก็ยัง <laughs> ชอบเผี้ยวบ้าน มันเพ้อ คือเผี้ยววันนี้วันพูกก็เพ้อละ เผี้ยววันนี้วันพูกก็เพ้อละ ใผตี้ถ้ากายบ้านสาวจี๋หันนะ มันว่ามันเผี้ยวบ้านหยังเพ้ออย่างเก่าอีกนะ <laughs> ผ่อเต๊อะเจ้า ใบไม้ ยิ่งวันไหนลมซ้ำฮ้ายเนาะ อ๋อ อี้นะ เหมือนบ่ได้กวาดได้เผี้ยว แล้วคนเฒ่าเปิ้นก็เยียะก๋านเนี่ยเนาะ ก็เผี้ยวแต่ก้นเปิ้น แต่ว่านี่เนาะ มีก๋านแข่งขันกีฬานะ ก๋านแข่งขันกีฬาสีประชาชนตำบลแม่ใส แม่ใสสัมพันธ์เกม ตี้สนามโรงเรียนชุมชนแม่ใสนะ ฮู้สึกว่าท่านนายอำเภอเมืองพะเยา ว่าตี้ เมืองพะเยาเนาะ มา แล้วก็มีหลายๆ คนเนี่ยเจ้ามาหื้อกำลังใจ๋นะ มาแอ่วหา มาหื้อกำลังใจ๋ มาเอามือ <laughs> อบต. อื่นมาเอามือตวย ขอบคุณจะนักนะเจ้า ตี้อันมาหื้อกำลังใจ๋และมาสนับสนุนเนาะ ก็สาวจี๋ฟังอยู่ตี้บ้านบ่าแลงละ บ่ายๆ ละ ก็หันเปิ้นม่วนเปิ้นงันกั๋นแล้ว ส่งตั๋วแทนไปแล้วนะ คนเฒ่า <laughs> เอาป้ออุ๊ยไป เอาป้ออุ๊ยไปอันร่วมกิจกรรมละ บ่ฮู้เล่นหยัง บ่เริ่มปี๋นี้บ่ได้ถ่ายรูปถ่ายเลิฟเลย เพราะว่าบ่ได้อยู่นะเจ้า แต่ว่าก็มาอยู่ตี้สถานีเหียหยังเหียเนาะ อ่ะ ม่วนงันกั๋นเจ้า จังหวัดพะเยายังคงเข้มในก๋านป้องปรามระงับยับยั้ง เพื่อบ่หื้อเกิดก๋านเผาในพื้นที่ ควบคู่ไปกับก๋านบังคับใจ๊กฎหมาย สื่อสารสร้างความเข้าใจ๋กับประชาชนอย่างต่อเนื่อง ท่านรองภูธนะนะเจ้า ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัด ลงนามในหนังสือในราชการกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยาด่วนที่สุดถึงนายอำเภอทุกอำเภอ รวมไปถึงสาธารณสุขจังหวัดว่า ต๋อนตี้ได้มีก๋านประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ เพื่อติดตามสถานการณ์ก๋านแก้ไขปัญหาไฟป่าฝุ่นควัน PM 2.5 เมื่อวันตี้ 14 ตี้ผ่านมาเจ้า เปิ้นก็บอกว่าในตี้ประชุมได้มีข้อสั่งก๋านและมอบแนวทางหื้อกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ดำเนินก๋านแก้ไขปัญหาไฟป่าฝุ่นควัน PM 2.5 เนาะ แล้วก็เน้นย้ำหื้ออำเภอใจ๊ข้อมูลจุดฮอตสปอตตี้เกิดขึ้นแต่ละวันเนี่ย ในก๋านชี้เป้าหมายพื้นที่ต้องเข้าไปดำเนินก๋านแก้ไขปัญหา ทั้งพื้นที่ป่า พื้นที่เกษตรกรรม เขต สปก. รวมไปถึงอันชุมชนต่างๆ เนี่ยเจ้า พื้นที่ชุมชนต่างๆ เพื่อตี้จะหื้อทุกคนเนี่ยมาร่วมกั๋นปฏิบัติก๋านแก้ไขปัญหาอย่างแม่นยำอี้นะ และก็ตรงเป้าหมายตี้สุดนะ ควบคู่ไปกับก๋านบังคับใจ๊กฎหมาย คุมเข้มพื้นที่อะ พื้นที่ใผพื้นที่มัน ป้อหลวงกำนันท้องถิ่นท้องที่ต่างๆ จ้วยกั๋นทำงาน จ้วยกั๋นเยียะก๋านนะเจ้า จะได้เฝ้าระวังพื้นที่บ่หื้อมีก๋านเผา แต่ถ้าเป๋นพื้นที่ป่ามันก็ยากลำบากเนาะ เจ้าหน้าตี้ก็ขึ้นไปยาก คนบ้านก็ลำบากอี้นะเจ้า เนี่ยมันก็มีหลุดลอดไปอย่างไปยังข้อมูลสาวจี๋ตี้เอามารายงานตะกี้ต๋อนแรกๆ นั่นนะเนาะ แต่ทุกคนก็ต้องจ้วยกั๋นนะเจ้า เฝ้าระวังเป๋นหูเป๋นต๋า เพราะว่าเป๋นสมบัติของชาติป่าไม้นี่นะเนาะ แล้วก็มีหยังก็ โอ้ ต๋อนนี้ 56 นาที เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการข่าวเมื่องายเจ้า
ข่าวเมื่องาย ขวายๆ 8 โมงเจ๊า สวท.พะเยา 95.25 เมกะเฮิรตซ์ ช่วงโฆษกฝากมา
ต๋อนนั้นวันมาฆบูชาตี้ผ่านมา วันศีลใหญ่เนาะ วันตี้ 12 หรือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย ก็มีเปิ้นก็ออกมาเตือนเนาะ ในส่วนของรัฐบาลก็ออกมาเตือน โดยเฉพาะรองโฆษกสำนักนายกคุณคารมนะเจ้า บอกว่า วันสำคัญของชาวไทยพุทธ อย่างวันมาฆบูชาจะนิยมทำบุญตักบาตร ฟังพระธรรมเทศนา ถวายสังฆทาน เวียนเทียนรอบพระอุโบสถเพื่อความเป๋นสิริมงคล อาจจะทำหื้อหลายคนเนี่ยบ่ใค่มีเวลา อย่างสาวจี๋เนี่ยบ่ใค่มีเวลา ช่วงนี้บ่ได้เข้าวัดเลย <laughs> บ่ใจ้ฮ้อนนะ เข้าวัดแล้วฮ้อนใจ๋นะเจ้า เข้าไปได้อยู่ <laughs> แต่บ่มีเวลาเข้าไป <laughs> เนี่ย บางคนก็บอก เออ เปิ้นฮ้องหยังก็ ร่วมสวดมนต์ตางยูทูบ อันนี้ก็ได้นะเนาะ ฟัง เปิดอันยูทูบฟัง แล้วก็นั่งสวดมนต์ไปตวย ซึ่งมีหลายวัดตี้เปิ้นถ่ายทอดสดนะ ผ่านติ๊กต็อกพ่อง ผ่านยูทูบพ่อง ผ่านเฟซบุ๊กพ่อง หยังพ่อง อันนี้เป๋นสิ่งตี้ดี แต่สิ่งตี้ต้องระมัดระวังคือเรื่องของก๋าน คล้ายๆ ว่าทำบุญออนไลน์ เปิ้นเป๋นห่วงนะ มันจะมีพวกมิจฉาชีพตี้ใจ๊วันอะหยังต่างๆ เนี่ยเนาะ มาจุมาหลอกประชาชน เวลารัฐบาลมีนโยบายอะหยังต่างๆ นี่ มันก็ใจ๊ช่องทางนี่นะเจ้า มาจุมาจวนประชาชน นี่ก็เหมือนกั๋นนะ ทำบุญออนไลน์นะเจ้า อาจจะจุเฮากดลิงก์กดหยังแล้วป้อนข้อมูลส่วนบุคคลไป ระวังหื้อดีเน่อเนาะ ระวังหื้อดีนะเจ้า เปิ้นก็มีข้อแนะนำว่า หลีกเลี่ยงเว็บไซต์เวียนเทียนออนไลน์ตี้หื้อใส่ข้อมูลส่วนบุคคล หลีกเลี่ยงก๋านกดลิงก์จากเบอร์แปลกปลอมตี้ส่ง SMS จวนเวียนเทียนออนไลน์ บ่าเดี่ยวนี้ถ้าเป๋นหน่วยงานรัฐหยังต่างๆ เปิ้นบ่ส่ง SMS แล้วนะ รวมไปถึงธนาคารหยังต่างๆ ตี้ว่าอันเบอร์ตี้ขึ้นทะเบียนเนาะ กับอันอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งนี่นะ ตี้แอปนี่นะเจ้า บ่ตรงกั๋น เปิ้นยังหื้อไปแก้ไขเลยเนาะ เปิ้นบ่ส่งลิงก์แล้วเปิ้นจะส่งแจ้งตางแอปเอาหยังเอาอี้นะเจ้า ดังนั้นกะบ่ดีไปกดฮับอะหยังต่างๆ ตี้มันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยง ยังเฮาต้องเสียสตางค์เจ้า ครม. อนุมัติร่างพระราชกฤษฎีกาเงินจ้วยเหลือทหารลาออกจากราชการ เกษียณก่อนกำหนดของกระทรวงกลาโหม มุ่งแก้ไขปัญหาความคับคั่งของนายพลยศสูง เล็งลดทหารจั้นนายพลผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆ หื้อเหลือ 50% เจ้า โอ้ย ขอย <laughs> เปิ้นมากระทรวงอื่นพ่องกะ <laughs> เปิ้นบ่มาเกษียณก่อนกำหนด เออร์ลี่รีไทร์กับกระทรวงอื่นพ่องกะ เนาะ <laughs> เดี๋ยวรายการเฮาก็เหลือน้อยนะ เปิ้นบอกว่า ก็ตี้ผ่านมา ครม. มีมติอนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกาเงินจ้วยเหลือผู้ซึ่งออกจากราชการต๋ามโครงการเกษียณอายุก่อนกำหนดของกระทรวงกลาโหม พ.ศ. ต๋ามตี้กระทรวงการคลังเสนอนะเจ้า ส่วนสาระสำคัญอะหยังต่างๆ นั้น เดี๋ยวเฮาจะไปอู้กั๋นในชั่วโมงต่อไปกั๋นละกั๋น เพราะว่าฮู้สึกว่าเวลาเฮาเหลือบ่เถิงนาทีแล้ว ท่านผู้ฟังเจ้า หื้อฮู้ไว้เนาะว่ากระทรวงกลาโหมเปิ้นยังมีอยู่ แต่กระทรวงอื่นนั่นบ่มีนะเนาะ เฮาก็อยากจะเข้าเหมือนกั๋น <laughs> เกษียณก่อนกำหนดนะ ถ้าเกษียณแล้วเป๋นอย่างนี้เดี๋ยวนี้ <laughs> ยังสับสนตั๋วเก่าอยู่ อาจจะต้องอ่านข่าวผ่านช่องยูทูบนะเนาะ จะได้ก็กดติดต๋ามกำนะ ใผตี้บ่ได้ติดต๋ามนะเจ้า กดกำเนาะ แต่ถ้ากดไปแล้วบ่ดีกดซ้ำนะ ถ้าเผลอกดซ้ำกดใหม่แหมกำเนาะ <laughs> ถ้าเฮากดเข้ากดออกนี่นะ มันจะแบบไม่ติดตามนะ ถ้าเฮาติดต๋ามแล้วมันจะกดไม่ติดตาม แต่ยังบ่ติดต๋าม แต่หื้อกดติดต๋ามเนาะ เอาละ อู้ไปอู้มา 9 โมงแล้วนะ ขอบคุณท่านตี้ติดต๋ามผ่านช่องยูทูบ ช่อง phukam PHUKAM นะเจ้า คุณเลสตีจางยังอยู่ก่อ เซียเซีย thank you ลากั๋นไปก่อนนะเจ้า ได้เจอกั๋นหลังข่าว 9 โมงเจ้า
ข่าวเมื่องาย ขวายขวาย 8 โมงเจ๊า